องเด้อ เบิ่งเสียงอีสานแล้วกลับเมื่อบาทลำลำรวยๆอยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนเด้อ มาแล้ว กับผมพระเอกเก่าไอ้เท่าทารก หนุ่ม3,000 ปีพ่อใหญ่ชาลีฮอลิเดย์
ตกมาปีนี้มั่นใจเนาะ
เบิดเท่านั้นวะ
มั่นใจเนาะรายงานโตเนาะ
<laughs> สายาของมวนเนาะ
สายามวนโอ้ยปีใหม่แล้วเจ้าก็เปลี่ยนสายาใหม่แน่
บ่มีบ่มีแหม่บ่มี
ขอชี้ตั้งให้เอา
เอาออกให้ได้ออกให้ได้
ไอ้หนุ่ม 3,000 ปี ไอ้หนุ่ม 3,000 ปี เต้าลีอุไรพร
อุไรพร
เต้า
เต้าลี่
แม่
อุไรพรแม่นกแล้วบ่ให้ดิอุไรพรดิ
ค่ะ ว่าให้สองคนนั่นแล้ว หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีจ้า ปุ้ยมันนั่งกอจอแก่ๆขึ้นนกเพนกวินแท้ <laughs>
มันหนาวก็ได้ห่มผ้า
มันหนาวท่านบอกเอาดิ
อากาศเย็น เอา
คิดว่าคิดถึงพี่น้อง
โชว์แล้วบัดนี้โชว์กล้ามแล้วบัด
ยางโซ่หุ่นก่อน
โชว์หุ่น บาดโต
เอาชาลีเดี๋ยวพี่น้อง
ฮะ
เจ้าได้ยินเสียงหยังบ่ดังแปะแปะ
เอาคอยบริยินหูบดีปะนัน
นั่นดังแปะแปะอยู่นี่แหม่
เสียงยังวะ
โอ้ยบัดได้แท้
เสียงยังล่ะ
เสียงเนี่ยสาวข่อยแตก
โอ้ย
วัน
เนื้อสาวแต่ว่าก็เป็นตะสอนอยู่หรอก
เนี่ยสาว ไม่หยังอ่ะ
เนื้อหนังบางสังไม่อุดมสมบูรณ์ด้วย
อุดมสมบูรณ์ตัวอ้วนตัว
อ้วนต้วนสมบูรณ์
บอกว่าจะได้เขาเศร้ากินเหล้า
ฮะ
เศร้ากินเหล้า
โอ้เศร้ากินเหล้าดิอ้วน พี่น้องเขาจื้อไปเด้อ เศร้ากินเหล้า
แมนขันเลี้ยงกินมันสิเฮีย คิดหอดคิดถึงจ้า
พี่บุญบริบ้านหลายปีแล้วนี่
แมนบ่ได้มาโดนแล้ว
เจ้าคนนี้จากเสียงอีสานไป10 กว่าปีเป็นเจ้าก็ได้
10 ปีแล้วเอาซะเรียกเอ้ย
ไปอยู่ใส่ล่ะ
ผู้แล้วกรุงเทพผู้ละเนาะ
โอ้เป็นเด็กเทพ
เป็นเด็กเทพไปอยู่กรุงเทพพ่อเดือนได้ผัวช้ำ
ฮะ
ได้ผัว
ได้ผัว เอาดีใจน้ำเด้อ บ้านดับเบิลดิ
มาจากไหนมันตายแล้ว
ผัวตายแล้ว
คนกินผัวเลยเนี่ย ระวังข่อยกินเจ้าไร
จะมากินข่อยเด้อ
ก็มันสิตายนะมันเครียดให้ข่อยเอาซะลี่
เครียดจัง
เครียด มันไปเห็นถุงยางอันนั้นไม่ในกระเป๋าน้อยข่อย มันว่าข่อยนอกใจ ข่อยก็เก็บได้เนาะข่อยว่ามันลูกอมข่อยสิว่าเดี๋ยวไปฝากเด็กน้อย เห็นถุงยางแล้วจังได้กินเหล้าเมาๆโอ้ยขับรถมอเตอร์ไซค์ต่ำเสาไฟข้อหักตายซ้ำเอาเอ้ย
เอาเลือดตนเนาะ
สิเลียโตนมันหยัง
เอาเลือดตนต้นคนตายเนาะ
มิแต่ข่อยสิตาตื่มตายตื่มเร็ว
ได้ให้หยัง
ตารถเหลวตายเลยแม่ สมพ่อมึงตายเนาะ ตามึงจะเป็นบ่เมิน
เออ
เสาไฟเสาบักไงมึงคือบ่เห็น
เออ
บัดถุงยางน้อยๆไปใดมึงคือไปเห็นฉันดอก เมนบ่มันบ่แยกบ่แยมันใส่ตาอารมณ์
ว่าพิจารณาความเบาความจ่าต้องถามกันก่อนตัว
แมง
เป็นหยังมันเรื่องหยังกระไร มันก็จะตกโมโหดีพระโตตกต่ำ
แมงอีหลีเอา
เอาผู้ไม่ไปผัว
พวกไม่จังไดนอกข่อยเขาแล้วเขาวัดเขาว่า
โอ้บ่เอาแล้วผัว
ไม่ออกคำวัดเด้เนี่ยดูแลพระเจ้า
ที่
เห็น
จังหันจังเพชรประจำ
อีสันนี่ล่ะเป็นผู้เห็นได้อยู่ในกินไปถวายเพลนั่น
โอ้
อันวังเพลนั่นอีสันออมบอกหอยไปให้หลวงพ่อ
หลวงพ่อฉัน
หลวงพ่อย่องว่าสัน
ย่องหยัง
โอ้ยมื้อนี้สันออมหอยแซ่บเด้ อยากหูเด้หอยผู้ใดนอพะนะ
เออ เออ
ข่อยอยากได้หนาข่อยเล็กบอกว่า
เออ
หอยคันนี้
เดี๋ยว มันหยังหอยคะนี่
หอยอย่ากลับเด้อหอยคันนี้
กลับมันเป็นหยัง
อีขน้อย ข่อยมักหยอกเล่า
หลวงพ่อแล้วมักหยอก
หลวงพ่อบวชไหม
เออฮะ
หลวงพ่อบวชไหมเอิญพระครู่เบิดบ้านกันยังวะ
เอาบวชจากมือ
บวช7 มื้อ
7 มือนี่เป็นพระครู หาว่าไหล
เอาเอิญพระครู่เบิดบ้านกันยังวะ
พระที่บวช10 พรรษา20 พรรษาจังจิตแต่งตั้งเป็นพระครูได้
กระช่างแล้วเราบวช7 มื้อบ่ข่อยเอิญเราพระครู่ไหม
เป็นหยังจะเลื่อนพระครู
เอาเราเป็นครูสอนเด็กน้อยนักเรียนอยู่โรงเรียนแล้วล่าไปบวชก็เอิญพระครูไหม มันไม่ได้ซับซ้อนได้เอาดิเจ้าขึ้นยากไปเธอได้เห็นไหม
โอ้ โอ้ย ง่ายๆเนาะ ครูไปบวช
แมง
โอ้
แล้วบวชนี้เราเขา
คันพานโลกไปบวชสิบริวา
พระ
พระพานโลก
โลกกันแล้ว
เออ
มื้อเช้าจักสิได้บุญได้บาป
ไม่ยัง
ใส่บาตรให้เรานี่ล่ะเราบวช
เอาใส่บาตรกันได้บุญตัวเนาะ
บ่แล้วเราบวชไหมเราบ่ค่อยสงบดิ
เนี่ย
มาบิณฑบาตจังไดเรามาเซลข่อยไหม
เจ้ายัง
ข่อยกำลังสิใส่บาตรจังไดล่ะวะห้วยไม่ออกไฟ
เออ
เมื่อใดก็ใส่แต่กล้วยแท้
เออ
หมกหวกบ่มีบอกพะนะ
หลวงพ่อว่าน่ะ
ข่อยก็งุนงิดอารมณ์บ่ดีเนาะ
เออ
ห้วยเป็นพระเป็นเจ้ามาเทศอยู่เทศกินแท้จะดอก
เออ
ข่อยก็ด่าเลยแล้ว
เออ
หมกหอกหมกหวกบ่มีดอก
เออ
มีแตะหมกอันนี้ล่ะ นี่
หลวงพ่อบ่แลน8 บ้านบุญเต
ว่าแล้วเราด่าข่อยเฉยแล้ว
ด่าอย่าง
เราก็ว่างบาทได้แล้ว
ว่างว่าสู่เลย
เอานี่ไม่คัดหมกพะนะ แต่ว่าบ่ซ่าเราดอก มื้อวานมื้อก่อนเราได้เป็นเจ้าอาวาสตัวบวชไม่ก็ได้
เอาพระครู่นั่น ได้เป็นเจ้าอาวาส
แมน
เจ้าวัดองค์เก่าไปใส่
ถือปลดนั่นเด้วังปีใหม่นั่น
ถึกปลด เป็นหยังจึงถึกปลด
เตะสังฆทานใส่โยมดิบ่เห็นบ่ในข่าว
ปลดเลย
ปลดเลย
แต่งตั้งไป
แต่งตั้งใบพระก็มีแตะพระบวชไม่มีอยู่4 ลูก
ยังได้วัดหัน
แม่งก็เลยนุ่งลงนโยบายกันว่าผู้ใดสิได้เป็นเจ้าอาวาสก็ต้องตัดกิเลสและตัณหา
เออต้องตัดขาดแล้ว
ตกลงกันว่าพระสี่รูปนี่มานั่งเป็นวงกลม
นั่งเอาหน้าสู้กัน
อันนั้นหันหน้าเข้าหากันเป็นวงกลม
คือดัมมี่นี่
นั่งทาสมาธิ
เออท่าสมาธิ
แล้วเอาถาดเทาเนี่ยถาดบางๆนี่
ถาดผ้าเขาเบาๆเลย
มาวางใบตัก
เออ
แล้วเอาสาวโคโยตีมาเต้นอยู่กลางวงกลม
ปาตัวพระที่อยู่ได้ที่
อยู่ว่าได้แล้ว เข้าใจป่าวะเนี่ย คันพระรูปใดมีกิเลสถาดเขามันจะดิ้นเดียมดึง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 
ถาดผ้าเขาลุกลิกลุกเลย
เออ
เต้นเลย
หอดเวลาแข่งขัน
เออเป็นยังไง
สาวโคโยตีก็คอยถอดคอยเปียงเดี๋ยวบัน
เออเออ
คอยสู้อ้าวรีเอ้ย
เป็นยังไง
พระสามรูปนั่น
เออ
ถาดเขาดึงดัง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 
เต้นตั้ง3 โมงเลย
โอ้ยตั้งเฮียแตกเฮียสัตว์พยายามคุ้มกิเลสนั่น
จังหอนจังเราเพื่อแตก
เออ
เออ
บัดนี้มีรูปหนึ่งบดินเลย
ผู้ใดนะ
พระคู่นี่ละ
พอพระคู่เนี่ย
เราเลยได้เป็นเจ้าอาวาส
เว้ยรถตัดกิเลสแล้วมั่ง
เราไม่ได้ตัดกิเลสดอก
เอาถาดเราขึ้นบดิน
ไม่คัดหมกเราสั่นมันบ่ฮอดถาดเขา โลกกับไฟแห้งคือกัน แม่
เอาบริโทมาเลย
โอ้ยจัก สัญญาณบ่มีมันคือโทษดูเถอะอยู่ อ๋อเหรอ นี่แหละอยู่ใต้ต้นยางนี่แหละ
อยู่ในวัดอยู่ในวัด
คิดถึงที ไหน โอเคโอเคพรุ่งนี้3 โมงเช้าเจอกันไม่พูดยาวหรอก
3 โมงเช้าพ่อกัน
ค่ะ
นัดแล้ว
นัดแล้ว
ไผ่เดือโทรมา
เพราะว่า
โอ้ ตัวย่อผมตัว
คนนั้นนะ
สสสสผู้แทนราษฎร
มันแม่นผู้แทน
สสอหย่าง
สูบสวม จีผู้บ่าวสูบสวมเพราะให้มันดูดสวมพี่
แก้ดาว
เอามาเบาเลี้ยงผลงอกผลงานไปจะได้เสียงอีสานยุคเนี่ย
โอ้ยเดียนอนอยู่แล้วเสียงอีสานนั่นแหละ
เออ
เมื่อวานนี้เมื่อก่อนนี่เด่นสกลนคร
จ้า
เด่นประธานเชียงซุ่มแล้วมาเล่นกุดบาก เมื่อคืนนี่เจ้าภาพเซ็นสัญญาต่อเลยผลงานดีมาก
แม่นบอกจังใดก็ขอฝากเนื้อฝากตัวให้เรียกยีรานโซ่น้ำแนวมือนี่ตั้งใจแห้ง
เล็กอีรัน
จ้า
มีอยู่บ่
มีตอนนะ
เอาคือว่าพอย่องตายแล้ว
พอนี้ยังตายก็คอยนี่เด้
เจ้าเป็นหัวหน้าแทน เป็นหัวหน้าเรียกอีรัน
บ้านนอกเขาเอิ้นหัวหน้าดอก
เขาเอิ้นหยัง
เขาเรียกว่าบอส บอสโจ
บอสโจ
บอสบอย
บอสบอย
คันพ่อหลอดอยู่กะสิ บอสหลอดดิเนาะ บอสหลอด
ซอนก
<laughs> สอนก
เออดีใจน้ำดอก
บอสหลอดสอนก
เขาเปลี่ยนภาษาใหม่แล้ว
ยุคนี้ยุคมันโซเชียลไปใส่มาใส่แฟนครับกับหุ่มกันล้อมตัวโอ้ยหูจักเป็นเบิด
อันคือว่าที่มีเจ้าภาพประเทศสัญญาอยู่มือ
มีนัดกันไปประจำนั่นเด็ก
ที่
ไป
ขับดีๆขับรถฮะนะ
หยังล่ะ
ระเบิดสแต็กหลังจะปีใหม่พระเดชสวงอยู่
นี่มันนี่
สแต็กคักๆเราฮะนะ แต่บางค่อยมาแข่งจักเทีย
นี่
กูสั่งทราบไปเลยหมอลำเขาเล่นอยุไซล่ะสิไปจ้างหมอลำหันน่ะสิท่านบาทท่านเมื่อเขาบอก เงือดไหลแสดงคนจะ
โอ้ตาย
เอากันแม่เอากันแม่ เอากันแม่ เอากันเอากัน
โอ้ยขากูหัก
โอ้ยกระดึกทั้งหัวตัวโอ้ยเนาะผัวขี้เหลาโอ้ย
จะเป็นหามังไง
เอากันเอากัน
โอ้ย
นั่น
ไม่ยังล่ะ
โต๊ะแตกแล้วหัน
โอ้ยบ่อย่าบ่ายเนาะ
สันดาน ขับแล้วแต่มาเบื้องหน้าเบื้องหลังอีหยัง สั่ง
ไผล่ะ
ผัวคอยให้แล้วนี่
ผัว
ผัวอีหลีเนี่ย
เออผัวคอยมาเหนือมาตัวนี่ผัวคอยนี่ผัวคอยนี่ผัวคอยเนี่ย
เฮ็ดจังไดจังไดกัน
ฮะ
เฮ็ดจังไดจังไดกัน
มันม่อมเราคอยให้แล้ว
ม่อมเราม่อมเราเอา
มันว่าข่อยงามมาแล้ว
กูว่างาม
เออ
โอ้ยกูจะหักเลย
ไว้
มันมาหยังมาหยังมาหยัง
ฮะ
มาหยังเกาะ
เอาว่าสิมาจ้างหมอลำนะคะนี่
เอาปูสัตว์ปูสัตว์ปูสัตว์ก่อน
เอารถไปเก็บสารว่าปูเทา เออเอาสารว่าปูปูนี่แหละเทาเฮ้าสิจ้างหมอลำเอาไว้
โอ้ยเอามาตะปามันได้นออันสิมาจ้างวะติ
จ้า
จ้างเสียงอีสาน
สิมาจ้างเสียงอีสาน
อย่าเฝ้าจ้างอย่าเฝ้าจ้างเสียงอีสานเบิ่งเรียกอีหลานสะก่อนแม่เจ้าภาพ
อ้าว
เบิ่งเรียกอีหลานสะก่อน
เรียกอีหลานยังอยู่ตี
ยังค่ะ
ว้ายพระเอกเป็นยังไงพระเอกผู้ดีบ้า
รอรอ
พระเอกรูปหล่อเสียงดี
นางเอกดิ
นางเอกโอ้ยสวย
สวย
หุ่นดีเซ็กซี่
เห็นมา เอามาโซ่สะก่อน
อาลาพระเอกเท้า
พระเอกนักกีฬา
ย่องเรียกอาจารย์ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอดสาเลี้ยงเลี้ยงอีลานไว้เพิ่งอาจจะบุญส่งอยู่ยังสิได้เบิ่งเฮา ฉากแรกพบกับน้องทาม พระเอกมีความนอบน้อม ไปใส่มาใส่มีแต่คนหักคนแพง จบจาก นาฏศิลป์ วิทยาลัย
โอ้ย ตายแล้วบัด เอากันเด้อเอากัน
ยังละสู
เอากัน
ไว้
ผู้ใดน่ะ
อาตามไอ้ กูนี่แม่เจ้าภาพนะคะ
เจ้าภาพเตี่ย
เออ
โอ้ย
มึงนั่นผู้ใดมึงนั่นน่ะ
หมอลำครับ
ฮะ
พระเอก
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 พระเอกจะบอกพระเอกเท้า ผู้ให้ปณิก็ได้เป็นพระเอกนะมึงครับ กูจะจ้างสัญญาบ่ละพระเอกกันนะ
มึงสิฟังบ่หมอลำ
ฟังจ้าฟัง
หัวหาแม่สุดดิ โอ้กูออกมาเป็นพระเอกดิกูไม่ได้ออกมาเล่นตลก
จ้า
อย่าไปสนใจลูกมันล่ำให้พี่ให้น้องเฮาพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นเอาตีบมาให้มาล่ำ
เห็นกูผู้ให้จังสี่มึงได้ยินเสียงกูมึงจะหนาว
ฮะ
มึงได้ยินเสียงกูมึงจะหนาว
ถ้าคอยอยู่นี่จะข้าวเถ่า
ไปยังเนี่ย
ไปเอาของฝากมาให้แม่
โอ้ยสิมาสอจะแตกแค่ยังโน่นี่ ไม่ใส่หัว
ได้ยังระบาด ไม่ยังระหัน
ฮะ
ไม่ยัง
เอามันว่าสิหนาวหันดี
โอ้ยเขาปัดซด
โอ้ยเขาเสียงดีเสียงมวน แต่ฟังเสียงเขาเลยเจ้าสิสอน
เสียงนี่ โอ้สบา
เออ
ว่ามันเป็นหนาวอันนี้เนาะเฮ้อ
หนาวโลดไข่ไตพร้อมอีปอบ
คืออารมณ์บ่ดีแท้
โอ้มวนคัก
อารมณ์บอดีเด้อมือนี่กู
ป้าดโถ
เอา ลมบดีขึ้นหน้าตาด้วยวันที่
อย่าฝ่าครับจานโจ้
มันยังอีกบัดเนี่ย
อ้าวเป็นหมอลำให้โซ่ฮอตต้องมีอุปกรณ์เสริมได้ไหม
อุปกรณ์เสริม
เออ
แบบใด
หาก่อน
หาก่อนเอาบกมา
อุปกรณ์มันได้
นี่เด้
ไม่ยังอ่ะ
ไม่ลอย
ใช่คือน้องไดมอนด์เนี่ย
เออไดมอนด์มีไดท่ามกับไส้คือเก่า
กูว่าไม่แค้นผ่าเฮี้ยนกูคักหนึ่ง
ดังดีดีได้ไหม
บอกเอาเทสเบิ้งเทส
เทสเทส
เอา
เทสเทส
ดังดีครับ
เอา
ดังดีได้ไหม
คันเสียงดีเสียงมันที่พิจิบให้
แม่
ว่าต้องห่วง
น้ำเราดก
ฟังลำครับ
มันยังล่ะ
ออกเสียง
จากแล้วว่าเป็นสิวันแห
จะเป็นโมโหจักหยังเนาะ
จับมือแน่นั่น
ไปนั่งไปนั่ง
เว้ยเพื่อนกำลังโจกเงินเด่นนั่น
แม่นผัวผู้ใด
จก
เพื่อนกำลังโจก
หาก่อนหมอลำหาตะแตกอย่างไงบ่มีสมาธิ
คนน่ะหาเพื่อนมีเงินนั่นดิ
มีก็เอามา
แน่มันก็เปลี่ยนหาเปลี่ยนหลังแต่
โอ้ยเอารับ
อาลามลาลาม
ฟังลำครับ อยากอาย กินบ่เป็นอยู่บ่ได้
ก็สะอ่อนเด้วะ
ไม่ยังล่ะ
สวัสดีเสียงเจ้าของ
โอ้ย หากินซีดมึงเอ้ยให้ผู้อื่นพ้นสะดอน
เสียงดีครับ
เสียงมันดีอยู่เด้
เสียงมันเสียงดังก้องเสียงคือปล่อยไฟ
ฮะ
เสียงคือปล่อยไฟเสียงก้องเสียงมวน
พอเบาปืนปล่อยไฟนี่แต่เป็นก่อยมักเล่าคักปล่อยไฟนะ และเป็นคนจิตใจงามเด้พอปล่อยไฟ
รูปหล่อพร้อมนี่เลย
เราเป็นคนรูปหล่อ
ใจดี
ใจดีเสียงดี
ใจกว้าง
ออกมารับนี่พี่น้องเอ้ยบาททาวาดศิลป์เพิ่นนี่บ่ต้องห่วงเลย เราเป็นคน บ่ต้องห่วงแล้วเป็นคนจิตใจงามเด้อพอย่ำหลังหันหลังเวทีนี่บ่ต้องห่วงเลย
เออ
บ่แพงแนวอยู่แนวกิน
โอ้ยแนวอยู่เนื้อกินมีเท่าใดหอบมาให้ลูกให้เต้ากินเบ
เอิญมือเอิญพวกไปกินิ
ดสู่สิ่งสู่อย่างข่อยสิบอกเลยพอ
เออเออ
บ่ต้องห่วงพอไปแล้วเป็นคนน่ารักอารมณ์ใจดีโอบอ้อมอารี
เออ
เดี๋ยว
บ่ปิดบ่บังกับไผ
เดี๋ยว เอาแต่แม่มันสิย่องดอกเงินกูเบิดดอก
มี20 บาท
มีทำนี่ละมื้อนี้
มีสามีดิบ่พ่อขายก๋วยเตี๋ยวได้
ล่ำลูกล่ำให้พี่น้องเขาฟัง
รับ
กินบ่เป็นอยู่บ่ได้ ม่วนบ่แม่
ม่วน
พี่พระเอกพระเอก
อย่าว่าม่วนซื่อๆแม่เอาเงินมานำ
พระเอก
ฮะ
เพิ่นมาใหม่เพิ่นบ่ได้มองนั่งเพิ่นบ่เห็น
คือมาสาแท้
มาช้าดีกว่าไม่มามาช้าได้นั่งหนาพุ่นเด้อนั่น
โอ้เอาเปรียบหมูตัวนี้นั่งหนากระสร้างดอกปวดเอ็นข้อคืออย่าง
ล่ำล่ำ
หัวใจห่วงแต่น้ำสาวเอาเงินมาแม่ คิดถึงข่าววันหลัง มาดังสวงเอาเหลือ ใจสิวายคิดเห็นหน้าสาวท้องไข่เท้าว่าเป็นตา อยู่
สร้างบ่ตาย
เหตุให้ผมบุญสู้ วันที่หลังอดบ่ได้
สุดยอด
โอ้ ว่ามีไผให้เลยมือนี่
เพิ่นกำลังโจก
ท้องไข่สู่ อยู่จังเด้อ โอ้ยนอนอนาง นอง
สุดยอด ฉากนี่ล่ะ
ผู้ขานี่ก็มีซื้อบาทบุญสู้สะดอกพี่น้อง ของท่าปานดำมาเกิดศาสตร์ใหม่ปานนี่ปานพระท่านได้มาอันพระท่านได้พอกันกับปานดำอยู่
มาแล้ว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 
นั่นเห็นบ่เนี่ยผู้หมูจักความกว่าหมูนางตาเหลียวมอๆอยู่บ่จักมือจักความเนี่ย
หอยหอยหอย ลานางเอ้ยว่าจะได้นอนล่ะ รางวัลขางเคียงบอกบ่เธอ
เพิ่นก็เลือกผู้ให้อยู่ผู้ใดรอเพิ่นก็ให้ผู้นั้นรอ
โอ้ยตะกี้ก็ว่ากูเด้อพอรอกันไร
ก้องท่าปานดำบัดนี้บุญสู้สินางท่าปานดำอยู่นี่ล่ะแม่
เปิดตัวนางเอกพ่อยายสลี
ของนาง
เปิดตัวนางเอกนางเอกมาบัดอรชอนอ่อนแอนอยู่บากลาดน้อย
ขันมางามข่อยประจ้างนะขันมางามข่อยประจ้างเด้อนางเอก
ป่านดำนางยางคง
โอ้ย
เอาแล้ววันนี้
มาไต่โฮมโพ เสียง
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ย มึงหลงเลี้ยงล่ำบ่นี่ห้อยปานดำเด้บ่แม่นล่ำเลี้ยงผีกองกอย
โอ้ย
ไม่หยัง
นี่แม่แม่ใหญ่
เสียงมันก็แหลมดีแต่ว่า
เนี่ยป่าดำข่อยอยู่เนี่ย
โอ้ยปานดำบ่นั่น
ป่าดำค่ะนี่ป่าดำแม่ใหญ่นี่เบิ้ง
แม่ตาบ่ดี <laughs> มึงจะมาใกล้กูหลายมึงสิตอดกู เอาล่ำให้พี่น้องมาฟัง
นางเอก
ไม่ใส่
นางเอกนี่มันคือกระป๋อมหลอกคัก
ว้ายนี่บ่อืดแต่แล้วท่วงเนาะเจ้าก็ได้
พวกลิงจักหลอก
มันก็คือเนาะ
ใส่เราเขามาหาไอ้บุญสู้ข่อยได้นี่
หาบ้างดีๆ
หาเบิ่งเอานางเอ้ย
ไอ้บุญสู้ข่อยอยู่ใส่แล้ว ไอ้บุญสู้
ปานอยู่ใส่แม่เห็นปานบ่
หาเบิ่งหาเบิ่ง
มึงสิพ่อกันมาเมื่อนี่
มึงอย่าไปใกล้เด็กน้อยเขาสิให้
ไอ้บุญสู้อยู่ใส่ไอ้บุญสู้
ปาน
ปาน
เอ้า ไอ้บุญสู้
ว้ายโอ้ยแม่งกูหาคนบ่พ่อมาเป็นนางเอกบ่เนาะบัดนี้เนาะ ไม่หยังล่ะ
ปาน ปาน ปาน
ไอ้บุญสู้
ปาน แม่เงินอยู่ใส่ละแม่เงินลูกเอามาให้จักเทียลูกเอามาให้ทำแม่
โอ้ย
แม่ง
กูเห็นแต่สารวัตรจะบืนบก
ลูกเอามาให้เงินน่ะนะ
บักบนซัว
ฮะ
บักบุญ
เอาพระเอกดิ
บักบนซัว
บุกสูงไปอย่างบุกสู้
เอา
มาเอามันแม่
เดี๋ยวจะเฝ้าเดี๋ยวเอาเงินซะก่อนขอบคุณค่ะ ปานพี่ขอโทษปานโอ้ยพี่หลุยว่าคันนี้
โอ้
เป็นจังไดแน่ปาน
ย โอ้ยปากเจ็บโอ้ย
เจ็บบ่
โอ้
มาพี่สิเอาลูกพี่สิเอาลูก
ย
มึงสั่งมาตายแล้วกันเนาะ
โอ้ย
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 ใส่พอสลี
เพชรดีๆ
เออ
ประคองมันซอยข่อยแน่
ไป โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้
มันคืออ่อน
โอ้ตาย
ยจะผิด
เอแหลกสิล่ะ
ตายก็ตายตาย
เอา
ตาย
โอ้ตายตาย
เอา
เอาไป
เอา
โอ้ย มึงกัดไปแกล้งน้อง
เอา มึงคือบ่หับมัน
โอ้ยสวกูสิหาได้เด้นางเอกแบบ
ไอ้บุญสู้
อีลา อีลา ฟังแม่มึงฟังแม่โอ้ยมันคือผีในหนังการ์ตูนเล่มละ5 บาทตะกี้เด้ <laughs> เอาจังสิเจ้าเบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อ
เออเจ้าจะไปใส่
ไป นัดกับหลวงพ่อเพิ่นมาเซ็นสัญญา
ที่
เอาไปเอาไปไปหัวข่อยไปเซ็นสัญญา
เออเอา
ไอ้บุญสู้
น้ำ เอาไปเอาไปเอารถไปเก็บเขา
พี่ขอโทษปานพี่ขอโท
โอ้ย ส มความมักความหักกันดอก
ษ โอ้ยกูหนัก
สามศาสตร์สี่ศาสตร์กันยังหักกันคือเขา
โอ้ยพี่ขอโทษปานสละก่อน
ความหักอมตะ
อีป่าดำคือขี้เกียจนี่นะพ่อ
ลงสาลามาเปล่าเห็นภาพอย่างเต็มตา มานำหาบุญสู้ตัวพี่น้องเอ้ย
หาให้มันพ่อ
เห็นไอ้สู้หรือบ่
บ่
พี่บุญสู้ สู้ พี่จ๋า ไอ้บุญสู้ บักบุญสู้ บักบุญเอาผู้ใดล่ะนี่ แม่นไผนี่
มาบังตามาตาเรือเลยแม่เจ้าภาพนะคะนี่
แม่นยัง โอ้แม่เจ้าภาพบ่
นิสัยสัว
เฮ็ดไอ้บุญสู้ใครบ่นี่
บ่เห็น
นี่บ่ ไอ้บุญสู้
โอ้ย
สู้
โอ้ย
พี่จ๋า เอิ้นเขาบ่ปากจักเทีย
มึงตั้งหน้าตั้งตามาตีกูคักๆเราตีกูเห็นหยัง
แม่น
ตีกูเห็นหยัง
กัดนี่แล้วเอิ้นบุญสู้นี่เดี๋ยวคือบ่ปากจักเทื่อเอิ้นหาแต่บักโดนก็คือบ่ปาก
กูว่ามันบุตรชู
บุญยังนี่
อันนี้บุญลี่
เอา
มึงมารับเป็นตัวไหน
จันหีเอาไปจันสี
จันสี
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 เออ เอามึงถือมายังเนี่ย
เอาว่าบ่ได้ก่อนล่ำนอกก็ถือมานี่ดิ
โอ้มึงได้ก่อนลำ
กันนี่ดีก่อนล่ำ
ได้คักเนาะมึงเนาะ
กันนี่ดีก่อนล่ำ
จันสีจันสีพี่แม่พี่แม่ พี่ไอ้บนสู้มึงอีงูเขียวฝรั่งย่างไปบ้างวัน
โอ้ ย บักบุญสู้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 
เอาอีนี่แหม
ไอ้บุญสู้เฮาต้องเจรจากันเรื่องมันบ่ทันแล้ว เดี๋ยวเบิ่งบทก่อนจื้อบ่ได้ จังสิถามจังไดแล้วน้องสาวตัวนั้นมัน เลือน
โอ้น้องสาวที่หัน
บอกไปมักผู้อื่นไอ้บุญสู้ผู้นั้นอย่าฝันพ่อสิแต่งงาน มึงอย่ามาหนาด้านหาสร้างเรื่องอัปปี ฉันสีอายเต็มที่พ่อแม่มีตระกูลสัน
โอ้ยมันบทโศกอีเวนต์เบ้อมึงเป็นประกง
คนคือการยามนา เสียแห้งลงสัตว์ไอ้ป่านบ้าอย่ามาแบ่ง มึงอย่ามาหวังแต่งแย่งเอานาเดือเดือขันมึงเตือกับสวดตายตายตายหยุด
โอ้ย
แม่มึงสวดครับนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงถามกูก่อน
แม่ยัง ไปใส่มาดิ
มึงตายบาดนี้มันตั้งรักแล้วบาดนี้
กูต้องไปใส่ดิ
แม่มันนี่
เดี๋ยว
ดูใส่ไผ่นอกบาดนี้เนาะ
โอ้ย หาขวมเอ้ย
เอาจังซี่พอยายสลีมันบ่คือละละมันบ่คือละละ
แบ
เออ
บ่แบ่งซะมันสิไปหน้ามาหลังมัน
งแบง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยากแบ่งซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่คือกูว่าไปเอาแม่เย็นมาเล่นซะไป
บุด
ว้าย
ห่วย
อีแม่เตือนมาเหรียญแทนข่อยเด้อ
พอคันแม่เย็นมากกูบุยุกูขึ้นต้นย่าง
เอาแบงแบงแบงพยาสลีแบงเถอะ
เอออันนี้อีน้อยก็จะได้
ฝ้าแบ่ง
อีนี่ก็จะได้บักบุญสู้ผู้เดียวเนี่ย
เออ เออ
อยากได้
กูตัดเครื่องปัด
อืม
เออ
ทั้งเทิงให้อีนี่
อืม
ตัดขาปัดตั้งใจให้อีนี่
เออ แน่
เอา
แล้ววงกลางอยู่ใส่
นะ
วงกลางเสียวไปใส่
กูไม่เสียเอา
เอาไปยัง
ว้าย
อย่าเลยจะแกได้จะไม่ยุ่งกับกูนะ
เจ้าเสียวไปยัง
เอ๊ะไม่ใช่ต่อยตายพญาสลีเป็นกระเทยบาทเนี่ย
โอ้ ยพี่น้อง
ใส่เสียงมันนึกจ้อยๆอยู่ใส่ผู้ใดได้ออกมาไป
เอาฮีเข่าฮีเข่าฮีเข่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้าของปลาแดกมาแล้ว